โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมจะมาบอกว่าชื่อแมปอะไรนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีไมโครเวฟสามสี่กับกระจกแล้วก็โทรทัศน์ แล้วก็มีโซฟาให้นั่ง โซฟาเป็นสีเหลืองที่สองแล้วก็เอาก่อนนะ มาดูชื่อแมป ชื่อแมปก็คือเนี่ย SCP 3008 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่รูปหน้าน่าจะเป็น SCP 4121 ครับ ไปเล่นกันได้นะครับ และคุณต้องหาอันนั้นให้เจอนะ บ้านผมให้เจอ ถ้าหาเจอเมื่อไหร่ผมจะแจกเพชร 1,000 เพชรนะครับ ที่เฟซบุ๊กเลย หยอกหยอกหยอกครับ ที่มีเพชร แล้วก็อันนี้นะครับจำไว้นะครับ บ้านหลังนั้นนะครับ จำไว้ ผมสร้างมาโคตรนาน ผมยืมบ้านคนอื่น เพราะคนอื่นแบบก็ไม่ได้มาแล้วไงครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย